หลายๆคนนะครับจะรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยมักจะสอนดูโครงสร้างแบบ Multiple Timeframe แต่ในวันนี้นะครับผมจะมาเพิ่มลูกเล่นง่ายๆให้คุณผู้ชมไปดูแล้วก็สามารถเข้าใจภาพรวมได้ง่ายมากขึ้น ลูกเล่นในวันนี้นะครับมันคือการใช้ Divergence แบบ Multiple Timeframe มันคืออะไร Divergence คืออะไรอ่ะก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะครับ Divergence นะครับมันคือความขัดแย้งของราคากับ Oscillator หรือ Indicator ที่แสดงผลด้านล่างนั่นเองครับ Divergence เนี่ยคุณสามารถดูได้ในทั้ง Indicator อย่าง อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี Stochastic หรืออื่นๆที่คุณสามารถเลือกมาใช้งานได้ แต่นะครับที่ยอดนิยมมากที่สุดก็จะเป็นการดู Divergence ด้วย อาร์ เอส ไอ ต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบ สาม ตัวนะครับ ตัวที่ดูเป็นกลางๆมากที่สุดเนี่ยมันจะเป็น อาร์ เอส ไอ ครับ เพราะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเราเห็นรอบแล้วว่า อ๋อ มันค่อยๆวิ่งแบบนี้ ส่วน Stochastic นะครับมันจะวิ่งเร็ว อ่ะ Stochastic เนี่ยวิ่งเร็วที่สุด เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยอาจจะค่อนข้างไปทางช้านะครับ การตอบสนองการแสดงผลเนี่ยมันค่อนข้างช้า เป็นเหตุผลครับว่าทำไมเราถึงเลือกใช้ อาร์ เอส ไอ เป็นหลักในวันนี้ วันนี้นะครับเอาเทคนิคง่ายๆ ไม่ต้องไปมีทฤษฎีเยอะแยะมากมายนะครับ เราจะเข้าใจด้วย เราจะเข้าใจผ่านการใช้งานเลย โดยไม่ต้องไปเทียบทฤษฎีหรือหลักอะไรมากมาย การเกิด Divergence นะครับมันดูง่ายๆสองอย่างเลย เมื่อมีความขัดแย้งนะครับด้านบน อ่ะเราเทียบราคาด้านบนนะครับ อาร์ เอส ไอ กับราคาข้างบนเนี่ยเกิดขึ้นมาขัดแย้งกัน หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามันต้องการจะลง เมื่อเทียบ Divergence นะครับจากด้านล่าง เราจะมองว่ามันขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราจะมองว่ามันขึ้น ทีนี้ผมจะแยกย่อยลงมาให้คุณผู้ชมดูได้แบบนี้ครับ อ่ะ เรามาดูที่กราฟราคาก่อนเลย ถ้าเราดูการขัดแย้งด้านบนเนี่ย เราจะมองว่ามันจะวิ่งลงถูกไหมครับ การขัดแย้งนะครับ ดูอย่างภาพตัวอย่างตรงนี้ ผมจะ mark จุดไว้ให้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้ เราจะสังเกตนะครับว่าอุ๊ย กราฟราคาทำ low สูงขึ้น กราฟของ อาร์ เอส ไอ ทำ low ต่ำลง แบบนี้เขาจะเรียกว่า hidden bullish divergence หมายความว่ามันจะวิ่งขึ้นนั่นแหละ ทำไมถึงต้องเรียกว่า hidden เพราะโดยปกติแล้วครับ อ่าลองเทียบจุดนี้นะครับ เราจะใช้ divergence แบบนี้ครับ regular หรือว่า divergence ตามปกติเนี่ย หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ การที่เขาทำ low ต่ำลง อ่า แต่นะครับ อาร์ เอส ไอ ทำ low สูงขึ้นมาแบบนี้ อันเนี้ยคือหน้าตาปกติครับ divergence ปกติจะวิ่งอย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเกิดในกรณีแบบเมื่อกี้นะครับ เขาจะเรียกว่า hidden ซึ่งเหมือนที่ผมเน้นไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เราจำแค่ง่ายๆก็คือมันเกิดข้างล่างเนี่ย มันมักจะเป็นการวิ่งขึ้นหรือ bullish นั่นเอง ถ้าเกิดด้านบนเนี่ยก็เป็นสัญญาณว่ากราฟนะครับมีโอกาสวิ่งลงนั่นเอง อ่ะ เกิดข้างบนหน้าตาเป็นไงลองดูตรงนี้ครับ เกิดข้างบนกราฟทองคำลองดูนะครับ ตรงเนี้ย high ตรงนี้เทียบกับ high ข้างบนสูงขึ้นไหมครับ สูงขึ้น high ตรงนี้เทียบกับ high ตรงนี้ต่ำลง เนี่ยคือเกิด divergence นะครับขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะหา divergence อย่างนี้ได้เลย ซึ่งนะครับอ่ะโดยปกติการใช้งาน divergence คนที่เพิ่งรู้เรื่อง divergence นะครับ จะเข้าใจการใช้งานว่า อ๋อ ราคาวิ่งลงมาเรื่อยๆ เกิด Divergence ขึ้น ราคาวิ่งลงมาเรื่อยๆ เกิด bullish Divergence เราทำการเข้า buy ราคาวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆ เกิด bearish Divergence เราทำการเข้า sell ซึ่งการเล่นแบบนี้ผิดไหมไม่ผิดครับ แต่ปัญหาคือเราจะหลงทิศทาง เพราะว่าเรามัวแต่จับจ้องนะครับว่ามันเกิด Divergence ขึ้นหรือยัง ในวันนี้เนี่ยผมมีนะครับเทคนิคมาให้คุณดู โดยนะครับเทคนิควันนี้เนี่ยอย่างที่รู้กันว่าปกติผมสอนนะครับโดยการใช้ Multiple Timeframe เนื้อหาในวันนี้นะครับอย่างที่คุณผู้ชมรู้กันดีว่าปกติแล้วผมจะต้องเริ่มจาก step อะไรก่อนครับ step ที่ หนึ่ง คือหาโครงสร้างของ Time Frame ใหญ่ Time Frame ใหญ่ตอนนี้คุณผู้ชมบอกได้ไหมครับว่าโครงสร้างเป็นขาขึ้นหรือขาลง ฝั่งซ้ายมือนี่ครับคือ Time Frame ใหญ่อ่ะมันเป็นขาขึ้นปุ๊บวิ่งขึ้นมาอ่ะทีนี้ณวินาทีที่เขาวิ่งมาตรงนี้ครับเรายังไม่รู้ว่าเฮ้ยกราฟจะกลับตัวตรงไหนนึกออกไหมครับเราเห็นแล้วว่าอ๋อเขาวิ่งมาย่อ เราไม่รู้ว่าเขาจะย่อถึงตรงไหนแล้วกลับตัว ทีนี้ครับเทคนิค Divergence จะเข้ามาช่วยเราตรงนี้ Divergence นะครับเราก็มาดูใน Time Frame ห้า นาที ณ เวลานี้นะครับตรงจุดนี้เลย point นี้นะครับเราบังเอิญเห็นว่าอ๋อ ห้า นาทีนะครับมันทำ low ต่ำลงนะ แต่ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ ทำยังไงครับ อาร์ เอส ไอ ทำ low สูงขึ้น อ้าว เกิด Divergence แต่นะครับ เวลาที่โดยปกตินะครับเดี๋ยวผมย้อนกราฟให้ดูเลย เราสามารถคาดการณ์การเกิด Divergence ได้เลยว่าเฮ้ย เอาราคาปัจจุบันเทียบกับราคาก่อนหน้า อาร์ เอส ไอ เทียบกับ อาร์ เอส ไอ ก่อนหน้า เราเห็นแล้วว่า โอ้ มันลงมาเลยราคาก่อนหน้าแล้ว แต่ อาร์ เอส ไอ มันอยู่สูงกว่าแบบนี้เฮ้ยมีโอกาสเกิด Divergence แน่เลย เราไม่รู้ว่าสัญญาณ Divergence มันจะ confirm เมื่อไหร่ จนกว่าครับเราจะเจอแท่งเทียนกลับตัว อันนี้คือเทคนิคที่ หนึ่ง วิธีที่ หนึ่ง คือรอหาแท่งเทียนกลับตัวครับ แบบนี้ คุณเจอแล้วว่า อ๋อ มี engulfing กลับตัวขึ้นมา แปลว่านี่แหละ คือการสิ้นสุดของ Divergence นี่คือวิธีที่ หนึ่ง วิธีที่ สอง ในการจะ confirm ว่า Divergence เนี่ยมันสิ้นสุดลงแล้วคือ หา high ให้เจอครับ คุณเจอแล้วครับว่า high ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ คุณจะมั่นใจได้ว่าเกิด Divergence ร้อยเปอร์เซ็นต์คือ break out high นี้ได้ แปลว่าต้องมี Divergence ดูนะครับ เห็นไหมถ้าสมมติเข้าตรงนี้คุณจะโดนดาวๆละ แล้วก็อุ๊ย จะเกิดหรือไม่เกิด อ่ะ confirm ว่า Divergence เนี่ยทำการเปลี่ยนเทรนให้คุณได้แล้ว เพราะว่าอะไรครับ กราฟวิ่งมาเปลี่ยนเทรนตอนนี้ให้แล้ว ก่อนหน้านี้เป็นขาลง พอเกิด Divergence แล้ว break high มันกลายเป็นเทรนขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้คำถามคือเราจะเล่นตอนไหนได้บ้าง step การเล่นเนี่ยครับ คุณจะเห็นแล้วว่า หนึ่ง คุณรอเข้าตอนนี้ครับ เกิดแท่งเทียนกลับตัวเมื่อเจอ Divergence สอง คุณรอเข้า breakout ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุด ซึ่งการเข้าตรงนี้คุณต้องไปหาเองว่าคุณจะวาง stop loss ตรงไหน สาม คือรอครับ รออะไร กราฟย่อตัวมาช็อตนี้เข้าได้ไหมช็อตนี้เข้าได้ครับ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเก็บแค่ไหน ช็อตนี้มันย่อสั้นๆนะครับ คุณเก็บสั้นๆได้ แบบนี้ หรือคุณรอเลยครับให้เห็นโครงสร้างชัดเจนแบบนี้ว่าเฮ้ยกราฟย่อตัวมาแล้ว ย่อตัวมาแล้วทีนี้อยากย่อถึงไหนอ่ะลองใช้นะครับในเรื่องของ Fibonacci level Fibonacci อ่ะสามสิบแปดจุดสอง ถ้ามีแท่งเทียนกลับตัวตรงนี้ ผมจะเข้า มีแท่งเทียน engulfing ผมเข้า แค่นี้เองครับ เห็นไหม ถามว่านี่ อ้าว โดน โดนกินไปทีนึง ทำยังไง โดนกินตรงนี้คุณก็เข้าใหม่ เก็บเท่าเดิม หนึ่งต่อสอง ยังไงคุณก็ไม่เสียถูกไหมครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้โฟกัสนะครับว่ามันมีจุดเข้าแบบอื่นไหมหรืออะไรยังไง เราจะโฟกัสว่า Divergence เนี่ยมันทำงานให้เรามากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยอ่ะในวันนี้เนี่ยผมใส่นะครับในตัวของ เอ็ม เอ Ribbon หรือว่าเส้น อี เอ็ม เอ สอง เส้นมาให้มันดูรู้เรื่องง่ายๆนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งตีนะครับว่าเทรนด์มันเป็นขาขึ้นขาลง แต่นะครับถามว่าเราต้องดูโครงสร้างไหมสุดท้ายเราต้องดูโครงสร้างอยู่ดีนะครับ แค่ให้เรารู้นะครับว่าเทรนด์เนี่ยหน้าตามันประมาณไหน โดย อี เอ็ม เอ สอง ค่านี้นะครับคือ ยี่สิบ กับ ห้าสิบ นั่นเอง เผื่อมีคนสงสัยนะครับว่าผมใช้ เอ็ม เอ ค่าอะไรอยู่อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปนั่งดูกันเลยครับ จุดนี้เนี่ยเราเห็น Divergence หรือยังอ่ะลองมาดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกคนนะครับจะเห็น Divergence ใน Time Frame ห้า นาที ซึ่งนะครับเรารู้อยู่แล้วว่า หนึ่ง ชั่วโมงเป็นขาขึ้นหรือลงครับ หนึ่ง ชั่วโมงเป็นขาลง แล้วการเกิด bullish divergence ใน ห้า นาที คุณคิดว่าสามารถเปลี่ยนเทรนด์หนึ่งชั่วโมงได้ไหมครับ คำตอบเนี่ยมันง่ายอยู่แล้ว แทบจะตายตัวนะครับว่ายากนะครับ ถูกไหม เป็นไปได้ไหม ผมไม่รู้แหละว่ามันอาจจะเป็นได้ก็ได้ แต่นะครับเรารู้แค่ว่ามันยากนะครับ สิ่งที่ทำได้นะครับคือเรารู้เลยว่า อ๋อ โอเค การที่ divergence นะครับเกิดขึ้นตรงนี้ แล้วเมื่อไหร่ก็ตาม ที่มัน break high ตรงนี้ได้อะตอนนี้ยังไม่เบรกถูกไหมครับ เบรกละ พอมัน break high ตรงนี้ได้ของ ห้า นาทีนะครับ พร้อมกันกับที่ตรงฝั่งนี้เนี่ยเขามี divergence หมายความว่าอะไร หมายความว่าตอนนี้นะครับสถานะของ หนึ่ง ชั่วโมงจะเข้าสู่การพักตัวนั่นเอง หรือเป็นการ pull back ขึ้นไปนะครับ แล้วรอหาจุดเข้าใหม่ ซึ่งถ้าเราอยากจะ follow trend หนึ่ง ชั่วโมงต่อไป สิ่งที่เราทำได้นะครับ ถ้าอยาก follow หนึ่ง ชั่วโมงคืออะไร คำตอบคือเราจะไปหาจุดเข้า sell ครับจากข้างบน แล้วเราจะเจอจุดเข้า sell หรือจุดเปลี่ยนเทรนด์ของ ห้า นาทีได้ไง ก็มีหลายรูปแบบเลย แต่วันนี้เราโฟกัสอะไรครับ เราโฟกัส Divergence ลองดูนะครับว่าเราจะเจอ Divergence ให้เราหรือเปล่าอ๋อแล้วก็นะครับสามารถคุณผู้ชมสามารถติ๊กตรงนี้ได้นะครับ ในตัว อาร์ เอส ไอ ปกติเลยเขามี calculate Divergence ให้ ซึ่งนะครับมันก็อาจจะ delay บ้างอะไรบ้างนะครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะครับ แต่ก็พอใช้ได้อยู่บ้างอืมเราก็เห็นนะครับว่า เฮ้ย ห้า นาทีวิ่งขึ้นไปรัวๆเลย ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับคำถามคือณตอนนี้มี Divergence ไหม มีครับ Divergence มันเกิดขึ้นตลอดทางเลยเห็นไหมครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเทียบหัว อาร์ เอส ไอ นะครับสองหัวเนี่ยปึ๊บปึ๊บต่ำลงไหมต่ำลงเป็นแถบเลยนะครับ แต่ยังวิ่งขึ้นอยู่อืมวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ แบบนี้เลย อาร์ เอส ไอ ต่ำลงไหมต่ำลงครับเห็นไหมมันเป็นยาวมาเลยนะครับ เราก็จะรอรออะไรครับ รอหาจุดที่มันชัดเจนกว่านี้ ณตอนนี้นะครับ Divergence ตรงนี้เคลียร์ยังเคลียร์แล้วเพราะอะไรครับเพราะเมื่อเทียบนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันวิ่งขึ้นละชนะหัวนี้ด้วย แล้วมันก็วิ่งขึ้นต่อปกติ เพราะฉะนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับจนกระทั่งแถวนี้เนี่ยเริ่มมี Divergence เกิดขึ้นมาอ่อนๆนะครับ นิดนึง คือการที่ตรงเนี้ยมันเริ่มกดลงนะครับ เห็นไหมมันเริ่มกดลงละซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยมันเริ่มกดลงเห็นไหมอ่าจุดนี้เนี่ยมันกดลงนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยมันค่อยๆวิ่งขึ้นต่อ หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันจะไม่สิ้นสุดแล้ว หรือยังผมก็ไม่รู้ แต่รู้นะครับว่ามันจะกลับตัวให้เราได้แน่ๆเนี่ยคือเราใช้สวิงแค่นี้เลย เพราะว่าเนี่ยเราเห็นแล้วครับว่าอะไร มันวิ่งขึ้นแบบย่อนิดเดียวเอง หมายความว่าเราใช้สวิงสั้นๆแบบนี้ได้เลย หรือนะครับบางคนบางคน บางคนบอกว่า อ๋อ ผมรอแท่งกลับตัวครับแบบนี้ แล้วเข้าเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะตอนนี้เป็น Divergence ลงมาแล้ว แล้วเข้าเนี่ยถามว่านะครับคุณสามารถเลือกได้สองแบบคือเข้าออเดอร์แล้วคุณจะลงไปถึงข้างล่าง สามสิบ กว่า R เลยนะ แต่นะครับผมจะบอกให้ว่าถ้ามันจะลงจริงๆ คุณสามารถเข้าอ่ะแล้วเก็บแบบนี้ได้ครับ เก็บแค่สวิงข้างล่างตรงนี้หนึ่งอัน แล้วนะครับทำอะไรต่อ รอให้มันเด้งขึ้นมา แล้วเข้าซ้ำดีกว่าการที่ว่าถือค้างไว้นะครับ แล้วเผลอๆนะครับมันลงไป ยี่สิบ กว่าอย่างเงี้ยแล้วคุณวางกันทุนขึ้นมากินกันทุนอย่างเงี้ยก็เสียไปหมดถูกป่ะครับ คุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นมันจะลงเลย เนี่ยแค่นี้นะครับลองดูแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ที่บอกว่าเฮ้ยลงมาเคลียร์สวิงให้หน่อย สุดท้ายเป็นไงครับ ลงไหม ลงมาเกือบถึงแต่ถึงไหมครับ ไม่ถึงแต่ถามว่าไม่ถึงตรงนี้ผิดอะไรไหมไม่ผิดอะไรครับ Divergence ตรงนี้ทำงานไปเรียบร้อยแล้วเขาทำการย่อมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยย่อมา สอง อาร์ เนี่ยมันย่อถึงไหมมันย่อมา สอง อาร์ แล้วเรียบร้อยนะครับ โดยที่ไม่ได้มาเบรกข้างล่างเนาะอ๋อโอเคครับ จุดนี้เนี่ยมันผิดอัน จุดนี้นะครับคือเข้าใจแล้วจุดนี้นะครับ หัวมันอยู่ตรงนี้ หัวที่เป็นสูงตรงนี้นะครับ กับนี่สูงกว่านะครับ ตรงนี้สวิงนะครับมันเปลี่ยนชุดแล้ว โครงสร้างนะครับเขาสามารถวิ่งมาเนี่ยเพื่อยืนยันการเกิดของ Divergence และใช้งานของ Divergence เรียบร้อยเนี่ยแค่นี้ก็สามารถยืนยันได้แล้ว แต่นะครับถ้าคุณถือเนี่ยตรงเนี้ยถือสูงสุดนะครับที่เอาแบบไม่น่าเกลียดเนาะก็ สอง อาร์ เนี่ยก็ได้อยู่ เพราะฉะนั้น Divergence ตรงกรอบนี้ทำงานไหมครับทำงานเรียบร้อยแล้ว ก็จบไปนะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้ต่อวิ่งขึ้นมานะครับ การที่กราฟวิ่งขึ้นมาตรงนี้ทำไส้โอ้โหไส้สูงขึ้น เราจะเทียบเนื้อเทียบไส้ดีอ่ะคำถามยอดนิยม Divergence เนี่ยเราจะเทียบด้วยไส้เทียนหรือเนื้อเทียนดี อันเนี้ยแล้วแต่เลย สมมุติว่าคุณเทียบแบบง่ายๆเนาะอ่ะเทียบเนื้อเทียนแล้วกันอ่ะถ้าดูเนื้อเทียนคุณจะบอกว่าจุดนี้ก็เป็น Divergence ได้ เพราะมันยกขึ้น ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอ่ะผมไม่เทียบเนื้อเทียนผมเทียบไส้เทียนไส้เทียนขึ้นไหมก็ขึ้นก็ Divergence อยู่ดีถูกไหมครับค่าเท่ากัน มันจะมีจุดต่างกันเล็กน้อยอ่ะสมมุติจุดนี้คุณมองว่าเฮ้ยมี Divergence แล้วมันจะลงไปถึงไหนอ่ะลองดูนะครับว่า Divergence ตรงเนี้ยมันจะลงมาได้คือลงไปถึงข้างล่างนี้ครับเห็นไหมครับสุดท้าย Divergence นี้ไม่ลงไม่ผิดอะไรเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันยังพักตัวขึ้นมาการที่เราหา Divergence นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติคุณเล่น Divergence โดยการเห็นแล้วว่ามี Divergence ขึ้นมาแบบนี้ แล้วกดเข้าออเดอร์เลย มันคือความเสี่ยงครับมันจะเป็นการเข้าแบบ aggressive ขึ้นมานั่นเองช็อตนี้คุณเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันมีการกลับตัวมันต้อง form Divergence แน่เลยอ่ะก็รอครับมันจะกลับตัวไหมกลับตัว form Divergence Divergence จะเกิดชัวร์ๆเกิด Divergence ไหมครับเกิดตรงนี้มีสัญญาณไหมมีเบรกได้ที่เท่าไหร่เบรกตรงนี้ได้ครับ เบรกไหมเบรกพอเบรกแบบนี้ปุ๊บคุณรู้แล้วว่าอ๋อเอาละตอนนี้นะครับเทรนกราฟตรงนี้เนี่ยกลับตัวเรียบร้อยแล้ว คุณรู้แล้วเนี่ยเกิด Divergence แล้ว break low ได้แปลว่ากราฟกลับตัว สิ่งที่ทำต่อมาคืออะไร คุณหาจุดเข้าครับ หาการพักตัวขึ้นมาเข้า โดยที่นะครับเก็บอ่ะสมมุติคุณบอกว่าเก็บ หนึ่งจุดห้า ไปก่อน ไม่ชัวร์เก็บ หนึ่งจุดห้า ถึงไหมอ่ะเรียบร้อยแล้วตอนนี้เพราะอะไรครับทำไมผมถึงบอกว่าไม่ชัวร์ก็เก็บ หนึ่งจุดห้า ถ้าคุณชัวร์คุณก็ถือเก็บไป สอง แล้วแต่เลยว่าคุณจะเก็บเท่าไหร่ถูกไหมครับแต่เนี่ยเราเอามาให้ดูว่าหลักการเนี่ยมันทำได้จริงไหมมันทำได้จริง แต่เรื่องของการถือระยะการเข้าแล้วจะออกตรงไหน มันอยู่ที่คุณละแล้วแต่คุณเลยเนี่ยเก็บแล้วเดี๋ยวรอนะครับ ย่อขึ้นมาใหม่เนี่ยกำลังพักตัวย่อขึ้นมาถูกไหมครับย่อการย่อตรงนี้มีอะไรช่วยครับตรงนี้มี bullish divergence ขึ้นมาช่วยเริ่ม advance ละมี bullish divergence ในเทรนที่กำลังบอกว่า หนึ่ง ชั่วโมงกำลังอยากจะลงพอมี bullish divergence ผมสนใจไหมไม่สนใจครับผมแค่รู้เอาไว้ว่าเฮ้ยตรงนี้มี divergence แต่นะครับเราเห็นแล้วว่ามันขึ้นมา break high ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้แล้วกลับตัวตรงนี้ปุ๊บผมลองเก็บ หนึ่งจุดห้า ไปก่อนเห็นไหมครับสุดท้ายคุณจะเห็นว่าอะไรเห็นว่า divergence ที่เกิดนะครับเนี่ยมันมี divergence เกิดทั่วไปหมดเลยตรงนี้มีไหมครับมีก่อนหน้านี้ตรงแถวนี้มีกดลงไหมมีแต่นะครับ divergence พอเรารอ confirm แล้วปึ้งถามว่าตรงเนี้ยผมมั่นใจได้ไงว่า bullish divergence เนี่ยมันจะเด้งแค่นี้หลักการนะครับเราเอาเงื่อนไขนะครับที่ผมให้เมื่อกี้มาใส่ก่อนเงื่อนไขแรกคืออะไรครับเราเห็น divergence ละสองคือเรา break low ครับที่มันทำ divergence เนี่ยเรา break low นี้ได้แปลว่าเทรนตรงเนี้ยกลายเป็นขาขึ้นหรือขาลงครับขาลงถูกไหมเทรนตรงเนี้ยกลายเป็นขาลงแล้วทีนี้ครับการเกิด divergence bullish ขึ้นมาตรงนี้นะครับหมายความว่าถ้ามันจะกลับตัวให้ผมมันต้องทะลุขึ้นมานี่ทะลุขึ้นมาไม่พอทะลุขึ้นมาแล้วต้องทำสวิงใหม่ตรงนี้ด้วยแต่นะครับทำไมผมถึงเชื่อว่ามันมีโอกาสน้อยที่จะขึ้นมานะครับเพราะว่าขึ้นมาปุ๊บมีแท่งกลับตัวให้ผมตรงนี้ผมยอมเลยเนี่ยวาง เอส แอล ตรงนี้ก็ได้หรือคุณจะไปวางสูงขึ้นก็ได้แล้วแต่คุณจุดนี้เนี่ยมัน key สำคัญนะครับมันอยู่ที่ว่าถ้าคุณเข้าแล้วคุณแพ้คุณจะรู้ได้เลยว่าอ๋อแพ้เพราะมันกลับตัวขึ้นแค่นั้นเองก็สบายใจได้ว่าอ๋อแพ้กลับตัวก็ช่างมันถือว่าจบนะครับในทางกลับกันอ่ะเดี๋ยวผมตีกราฟวาดกราฟให้ดูนะครับถ้าสมมุติมันลงอยู่อย่างนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเกิด divergence ณบริเวณนี้นะครับแล้วมันเบรกขึ้นมาเท่านี้ละเกือบละอ่ะมันขึ้นมาแค่นี้ก่อนมันเกิด bullish divergence นะครับก่อนหน้านี้มันมีผลักลงมาเป็นขาลงละเกิด bullish divergence แต่นะครับคุณรู้แล้วว่าอ๋อถ้ากราฟนะครับมันไม่หลุดสวิงตรงนี้คุณจะเล่น sell ได้คุณเล่น sell ตรงนี้แล้วมันแพ้คุณ sell เพิ่มอีกทีตรงนี้มันแพ้ sell ตรงนี้แพ้คุณจะเห็นว่าเอ้ยมันแพ้รัวมากเลยในทางกลับกันถ้าคุณขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บแล้วคุณเข้า sell คุณรู้ว่ามันเสี่ยงนะครับว่ามันมีโอกาสแค่นี้แล้ววิ่งขึ้นแต่นะครับการเสี่ยงตรงนี้คุณจะเสี่ยงแค่หนึ่งครั้งถ้ามันมาแค่นี้แล้วมีแท่งกลับตัวผมเข้าผมแพ้หนึ่งครั้งสองครั้ง อ่ะผมอาจจะได้ครั้งที่สามถูกป่ะครับ แต่ถ้ามันมาแบบนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับ ถ้ามันมาแบบนี้มันย่อมาแค่นี้ผมผมเข้า แล้วมันดีดขึ้น ก็คือจบ ผมก็แพ้ครั้งเดียวเล่นครั้งเดียวแพ้แบบสมศักดิ์ศรีไปเลยถูกไหมครับ อันนี้คือจุดที่ดีคุณสามารถไปหาจุดอย่างเงี้ยสวยนะครับ ลองดูได้ดีกว่าไปเสี่ยงนะครับ กับการที่แบบเฮ้ยย่อมานิดหน่อยเอาดีไหมเอาดีไหมอะไรเงี้ย key สำคัญของการจะเล่น Divergence นะครับคือเราหา Divergence เพื่อให้กราฟนะครับมันวิ่งไปทางเดียวกันกับ time frame ใหญ่ แล้วนะครับเราค่อย action ตามนั่นเอง โดยที่นะครับเราไม่จำเป็นต้องเข้าตามทุกจุดที่มี Divergence ก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนื้อหา Divergence กับ Multiple Time Frame เนี่ยจะมีประมาณนี้ วันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ